คุณนี้คุณนี้ครั้งที่แล้วมาบอกมีเบาหวาน ใช่ไหมฮะเป็นเบาหวานตอนนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเล่าช่วยเล่าย้อนให้ฟังนิดหนึ่งเบาหวานครั้งที่แล้วจำได้ไหมครับว่าน้ำตาลขึ้นไปเท่าไหร่
ครั้งแรกที่เป็นตอนปีสี่แปด
ตอนปีสี่แปด
สามร้อยกว่า
สามร้อยกว่าเหมือนกัน
ค่ะแต่ก็เป็นมาอยู่หลายปีแล้วเพิ่งจะมารู้จักบิมก็
อ่าฮะ
ปีห้าสาม
อืมตอนสามร้อยกว่านี้เป็นเหมือนกับคุณสมบูรณ์เลย
ใช่
ตาเริ่มพร่า
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่ก็ทานแค่ยาโรงพยาบาล แล้วก็ควบคุมอาหารเองใช่ค่ะ
แต่แต่หาหมอ ไม่ถึงกับขั้นฉีดอินซูลิน
อ๋อไม่ค่ะ
ยังไม่ถึงขั้นนั้น
ค่ะ
นะฮะเสร็จแล้วมารู้จักกับบิม
ประมาณเดือนตุลาห้าสาม
ตุลาห้าสามตอนนั้นทานสูตรอะไรก่อนครับสี
ค่ะ สีเขียวค่ะ
ทานสีเขียวเหรอฮะ
ใช่
เออเนี่ยพลาดพลาดหรือเปล่า
ก็ ตัวแทนเซะแนะนำให้เราทานสีเขียวก่อน
อ๋อ
แต่ทีนี้พอเราทานสีเขียวแล้วเราคิดว่าเรา happy แล้วก็ทานแบบไม่ใช่
คิดว่าอยู่
ก็พร้อมกับที่เราควบคุมอาหาร
อ๋อ ตอนนั้นที่ทานเนี่ยจากสามร้อยพอเริ่มทานลดเหลือเท่าไหร่ฮะ
ตอนสามร้อยกว่านั่นก็คือทานยาโรงพยาบาลแล้วควบคุมอาหารเองแต่กว่าจะมารู้จักกับบิมก็ตอนนั้นน้ำตาลร้อยแปดสิบเจ็ด
ร้อยแปดสิบเจ็ด
ใช่
มาทานแล้วเหลือร้อยแปดสิบเจ็ด
ไม่ยังไม่ได้ทานก็คือคือประพฤติตัวกับ
อ๋อ คุม
ทางโรงพยาบาลแล้วก็คุมอาหารเอง
เหลือร้อยแปดสิบเจ็ด
ใช่ค่ะแล้วก็เพิ่งจำ
จากร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วก็เริ่มมาทานสีเขียว
ใช่เพิ่งจะมารู้จักกับบิมตอนตุลาไปปีห้าสาม
คุมลงมาเหลือเท่าไหร่ฮะ
น่า ร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วก็ สองเดือนเหลือ เท่าไหร่นะลืมไปแล้วต้น
ร้อยสี่สิบแปดใช่ไหมฮะผมผมได้ข้อมูลนี้ เหลือร้อยสิบ ร้อยหนึ่งใช่ไหมฮะ
ร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วก็น่าจะสามเดือนใช่ไหมเหลือเหลือเหลือร้อยหนึ่ง
อ๋อฮะ อ่าเหลือร้อยหนึ่ง
แล้วก็พออีกสามเดือนเหลือแปดสิบเอ็ด
เหลือแปดสิบเจ็ด
ใช่ไหมแปดสิบเจ็ดอ่า
โอ้โอ้
ใช่ใช่
อันนี้ต่ำไปไหมฮะอาจารย์ครับ
ก็ก็ยังไม่ต่ำไปก็ยังโอเค
ถือว่ายังโอเคอยู่ในเกณฑ์ปกตินะฮะแต่ว่าร่างกายรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะค่ะ
ก็สบายดีทุกอย่าง
น้ำหนักลงไหม
ไม่ลงค่ะมาตรฐานแบบนี้ที่บ้านพันใหญ่
คือคุณนี้คุณนี้เป็นเป็นแม่ค้าขายผัดไทย
ค่ะ
ยังไม่เคยได้ชิมนะฮะแต่เชื่อว่าอร่อยเพราะดูเจ้าตัวดูทรงเจ้าตัวเนี้ยรู้
ดูลูกสาวสิคะ
ก็เหมือนกันนะฮะ <laughs> คือแล้วทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ทุกวันนี้ก็สบายดีนะคะเพราะว่ายาทุกอย่างก็งดหมดเหลือแค่เบาหวานเม็ดนึงแล้วก็ยาละลายริ่มเลือดแล้วก็ยาต้านไขมันแต่ยาเบาหวานคือหยุดมาเป็นปีแล้ว
เห็นบอกมีความดัน อืม
ค่ะ
ยาเบาหวานนี่หยุดเลย
ใช่
คุณหมอหยุดจ่ายยาเบาหวานเลย
ครั้งสุดท้ายที่น้ำตาลแปดสิบเอ็ดหมอก็เลยบอกว่าลองงดยาเบาหวานดูแล้วสามเดือนกลับมาหาคุณหมออีกน้ำตาลก็แปดสิบเอ็ดก็เลยไม่ไปละ
เริ่มนิ่งละ
ใช่
แต่บิมก็ยังทานอยู่
ยังทานเหมือนเดิมแต่ไม่ฟิตเหมือนตอนที่เรารู้ว่าเราเป็นเบาหวาน
อ่าทานยังไงครับ
ทานบ้างหยุดบ้างสองเม็ดตอนตื่นมา
อ๋อตื่นเช้ามาสองเม็ด
ตื่นสี่โมงเย็น
ตื่นสี่โมงเย็น
หมุนนาฬิกาด้วยต้นลืมไปแล้วเหรอ
ฮะตื่น
เพราะว่าเวลาของนี้จะปิดผิดกับคนอื่น
อ๋อ เพราะว่าทำงานตอนกลางคืน่
กลางคืนใช
นะฮะแต่เช้าขึ้นมาก็คือตอนสี่โมงเย็นนะฮะอ่าเสร็จแล้ว
ค่ะ นั่นแหละก็ตื่นมาก็ทานบิมก่อนเลย
อ่าฮะแล้วค่อยทานอาหาร
ที่มาตอนปีที่แล้วต้นบอกว่าให้กลับไปกินน้ำมังคุดจะได้หุ่นดีแต่มันเอาไม่อยู่ก็เลยต้องกินบิมเหมือนเดิม
ก็ต้องถามอาจารย์สิฮะว่าถ้าทานน้ำมังคุดจะช่วยผลอะไรไหมฮะ
สำหรับคนเป็นเบาหวานถ้าจะนำน้ำมังคุดก็ต้องน้ำบิมแอนทริม
ค่ะ
นะฮะตัวนั้นมันก็คนที่เป็นเบาหวานนะฮะเขาพบว่า
อืม
เบาหวานก็ลดลงไปด้วยจากบิมแอนทริมนะครับ
ก็คือ
แต่ถ้าน้ำมังคุดปกติไม่ควรใช้เพราะในนั้นมีน้ำตาลและเกลือแร่เยอะ
อาจารย์ที่ผมย้อนกลับนิดหนึ่งครับก็อย่างของคุณนิเนี่ยกรณีก็คือรู้ว่าเป็นเบาหวาน
ครับ
แต่ไปทานสูตรสีเขียว
ครับ
แต่ก็ลดลงเหมือนกัน
ครับก็ก็ลดลงนะฮะแต่ลดลงช้าคืออย่างนี้นะครับ ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยเราทีแรกเราทำ ตอนที่เกิด Operation bim ใหม่ๆเนี่ยมันมีสูตรเดียวนะฮะ
ครับ
สูตรสีเขียวนะครับ
อ่าตอนที่นี้ทานรู้สึกว่า
อืม
ตอนนั้นมีสูตรเดียว
ยังไม่มีสีฟ้า
อ๋อ
ก็บนครอบ
อ่าฮะ
ใช่
จักรวาลเลยแต่พอปรากฏว่าใช้ไปใช้ไปคนที่เป็นเบาหวาน
อื ม
น้ำตาลลดลงแต่สามเดือนต่อมาเอ๊ะมันเริ่มไม่ลดนะฮะ
ครับ
เราก็กลับไปนั่งคิดว่าทำไมมันถึงไม่ลด แล้วก็ก็เริ่มตรัสเริ่มเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นเนื่องจากการที่มันเพิ่ม ที เอ็น เอฟ อัลฟา ขึ้นมาในเลือดในกระแสเลือดเพราะว่าเพิ่มความสามารถในการจัดการเชื้อราแบคทีเรียไอ้ตัวนี้ ที เอ็น เอฟ อัลฟา ตัวนี้มันเพิ่ม แต่การเพิ่มตรงนั้นอ่ะมันจะทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินเกิดขึ้น เพราะน้ำตาลมันก็จะเริ่มไม่ลดเพราะนั้นก็เลยมีการปรับวิธีการสกัดผมก็ปรับวิธีการสกัดเพื่อไม่ให้มัน
อืม
เพิ่ม ที เอ็น เอฟ อัลฟา
อืม
ไอการดื้อต่ออินซูลินมันจะได้ไม่เกิด
ครับ
ก็ปรากฏว่าพอทำอย่างนั้นปั๊บทั้งประเภทที่หนึ่งเอ่ยประเภทที่สองเอ่ยจัดการเกลี้ยงเลย
อืมซึ่งถ้าตอนนั้นเนี่ยมีสูตรสีฟ้า
เพราะนั้นฉมังมาก ครับแต่ตอนนี้
ก็น่าจะลดได้รวดเร็วกว่านี้ด้วย
แต่
ค่ะ
ตอนนั้นตอนเริ่มเนี่ยถ้าใช้สูตรสีฟ้าจะเร็วกว่า
ครับครับ
นะครับจะเร็ว สองสาม เดือนเนี่ยจะเหลือแค่เดือนเดียวนะครับ
แต่ตัวนี้เองนี่คิดว่าถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติตัวคือ
เปลี่ยนพฤติกรรม
อาหารน่ะ เรื่องอาหารน่ะสีเขียวก็น่าจะ
อืม น่า
ได้แล้ว
แต่
จะอยู่ครับอยู่ไห่มฮะเนี่ย
ใช
แต่ตอนนี้สีเขียวดีแล้วนะครับดีแล้วเพราะเราไม่ต้องไปลดเบาหวานแล้ว
คืออย่างนี้ต้องถือว่าเป็นเป็นผู้ที่ไม่มีอาการไม่ได้เป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานแล้วไหมครับ
ไม่เป็นแล้ว
ใช่
ถือว่าไม่เป็นแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวนี้เวลาพอไปหาหมอหมอก็จะไปเอายาความดันอย่างเดียวก็ไม่ต้องไปเข้าคลินิกเบาหวาน
อ๋อ ครับ
ก็เข้าคลินิกโรคทั่วไป
อืมอืม
แต่อย่างเมื่อก่อนเราก็ต้องไปเจาะจงวันก็คือคลินิกเบาหวาน
อ่าฮะ
แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องแล้ว
ครับก็คือคุมแค่เรื่องของความดันอย่างเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเรื่องเบาหวานก็
ก็ปกติอะวันนี้ร้อยสิบเพราะว่าเพิ่งไปเจาะเลือดให้เขามาเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
ปกติ อ่าฮะ
ร้อยสิบความดันก็ร้อยสามสิบเก้าสิบก็ถือว่าโอเค
ก็คือคุมอาหารทานวันละกี่มื้อฮะ
วันละมื้อเดียว
วันละมื้อเดียวเออ
ตอนเลิกร้านแล้วก็คือตีห้าพอละหมาดเสร็จแล้วก็ทานข้าวแล้วก็นอน
ตีห้า อ่าฮะ
ถึงได้ทานบิมตอนก่อนนอนไม่ได้เพราะว่าท้องอิ่ม ก็ต้องเลือกทานตอนตื่นมา
อ๋อ ใช่ใช่เพราะต้องเลือกทานตอนที่ท้องว่าง
ครับ
ใช่
เพื่อให้การดูดซึมที่ดีกว่า
ครับผมกำลังคิดว่าจากเดิมที่เมื่อกี้บอกแปดสิบเอ็ด แล้วมาหนึ่งร้อยสิบใช่ไหม
ค่ะ ก็คือหยุดทานยาเบาหวานแต่ว่าบิมของอาจารย์นี่คือไม่ได้ฟิตเหมือนตอนที่เราเป็นเบาหวานก็คือทานบ้างหยุดบ้างแต่
มัน อ๋อครับ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยน้ำตาลก็แค่ร้อยสิบ
อ๋อครับ
ค่ะ
มันจะมีผลไหมครับอาจารย์คือวิธีการทานบ้างหยุดบ้าง
ผมผมว่าก็ก็ก็ต้องเฝ้าดูไปเรื่อยๆนะฮะถึงเมื่อไหร่มันขึ้นก็หยุดสีเขียวไปใส่สีใช้สีฟ้า
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะแต่ว่ามันลดลงแล้วกลับไปกินสีเขียวใหม่
ค่ะ ค่ะ
เพราะตอนนี้เราไปลดยาเบาหวานแล้วนี่ใช่ไหม
อืม
เลิกมาได้ปีหนึ่งแล้วค่ะ
ใช่ไหมครับ ครับ
โอ
ยาเบาหวาน
้อือฮะ
ครับ
หยุดมาได้ปีหนึ่งแล้ว
มีอะไรดีขึ้นบ้างไหมพอเวลาที่ไม่มีเบาหวานไม่เป็นไม่เป็นเบาหวาน
ก็รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้น
อืม
เวลาขายของก็อยากได้เยอะกว่าเดิมอย่างวันหนึ่งขายยังไม่ถึงสี่พันก็เอออีกสักหน่อยหนึ่งสี่ห้าพันค่อยเลิกก็ได้รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้น
อ่าฮะ อ๋อคือมันมันอดทนมากขึ้นแข็งแรงขึ้น
ใช่ค่ะไม่อ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่งั้นถ้าปกติสองพันก็เบื่อแล้วไม่อยากขายแล้ว
ใช่ ล้าล้าแล้วเก็บดีกว่าอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ขออีกนิดนึงอ๋อไม่ได้อะอย่างนั้นต้องไปขายอย่างอื่น
เออไม่ขายสักสองหมื่นเลยฮะ <laughs> แต่ก็มีความสุขคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะขณะวันนั้นไม่หิ้วบิมอาจารย์ยังแซวเอาไปถมที่เหรอคะ
เออ
มันยังไงเนี่ย
อ๋อเยอะจัด
เนาะ
นะฮะ
<laughs> ก็ต้องเผื่อแผ่คนอื่นบ้างไม่ใช่ว่าสุขภาพดีคนเดียว
เอาแล้วเราบอกคนรอบข้างยังไงฮะ
ใช่ไหม บอกค่ะแต่ว่าไม่มีใครอดทนเท่านี้แถวๆนั้น
อืม
คือหนึ่งสองก็ถอยแล้วอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วมันจะได้ผลเราไม่มีอะไรหรอกที่กินวันสองวันละหายใช่ปะ
อ่าฮะต้องใช้ระยะเวลาเพราะอย่างของคุณนี้นี่ก็หลายเดือน
อืม ใช่ ห้ากระปุก
ห้ากระปุก
ที่เริ่มสัมผัสครั้งสุดท้ายเนี่ยห้ากระปุกก็คือปิดบัญชีเบาหวานเลย
ห้ากระปุกนี่กี่เดือนฮะ
นี่กินแค่สองเม็ดตอนสี่โมงเย็นนั่นแหละ
โอ
ไม่เคยเพิ่มทานแค่สองเม็ดสองเม็ดและยาโรงพยาบาลก็คือเหมือนเดิม
้ คือถ้าเกิดเป็นคนที่ทานวันละสี่แคปซูลอย่างที่อาจารย์ว่า
ก็อาจจะหายเร็วกว่านั้นใช่แต่กำลังมีแค่นั้นนะแม่ค้าขายผัดไทยนะ
จะยิ่งเร็ว เออ อืม
ไม่ใช่ทำงานแบบต้น
เดี๋ยวนี้รวยจะตาย
ต้นมอเตอร์โชว์ต้นยังไปเลย
เอาก็เขาจ้างอ่ะ
ก็นั่นแหละ
ก็จ้างแล้วก็ต้องเอามาซื้อบิมนี่แหละไม่งั้นก็ไม่มีร่างกายแข็งแรงไปเดินอึดได้ทั้งวันเหมือนกันเออ
<laughs> ใช่ไหม เราดูโทรทัศน์เราบอกโอ้โหเอาทุกอย่างเลย
เอานิดนึง
เรา ระวังจะไปพากผิดในเอเชียนไลท์กับมอเตอร์โชว์
<laughs> มีแอบแซวผมด้วย <laughs> ขอบคุณมากคุณนี้
Operation bim หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation bim ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ